อุ้ยดีจังเลยมีที่นั่งให้ด้วย อ่า
สวัสดีครับฮัลโหลเสียงดังเลยตกใจหมด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนั่งคุยได้นะ อะไรนะมานั่งในใจเราได้ไหมเขาบอก มีที่ให้นั่งอยู่หรือเปล่าล่ะ
อ๋อว่างเสมอเหรอจริงเหรอ อย่าให้เห็นมีขวัญใจนะ
เออ
<laughs> หยอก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  <laughs> อุ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
บางคนบอกว่าโอ้ยชอบพี่ปอนมากแต่ว่าหลังเคสเป็นรูปผู้ใดไม่รู้ ผู้ใดบอกผู้
เอางี้ก่อนเดี๋ยวว่าแต่หลังเคสเลยวอลเปเปอร์
ไวเฟอร์รูปใคร
เป็นรูปผู้ใดเหรอ
ครับ
เอาเป็นรูปเราหรือเป็นรูป Phuwin เหรอ
ครับครับ
เออ
วันนี้หวานจังเหรอ
เออ รูป Phuwin จริงๆใช่ไหมไม่ใช่รูปแฟนตัวเองนะ <laughs> เอารูปแฟนตัวเองนั่นแหละ เป็นไงจ้าวันนี้ไม่ได้เจอกันนาน นานนานนานของเรามันคือ เมื่อไหร่นะ
งานอีเวนต์ล่าสุดของเราใช่ไหมรวม
เออ
พลที่ถ้ากรุงเทพครั้งสุดท้ายคือที่King Power รางน้ำตอนนั้น
King Power หลังนะ
ใช่ นานแล้วนะ ประมาณเกือบ
เราไปทำอะไรนะ
เราไปนี่ไงงาน King Power อะ
เอ้ย
รางน้ำที่เราไปร้องเพลงเออใช่ที่เรา
อ๋อที่เสียงที่ฮอมันเสียงดีๆ
ใช่ใช่
โอเคโหก็นานอยู่นะ
โหนานอยู่
รู้เลยว่าใช้ชีวิตวันต่อวันมากเดี๋ยวนี้
วันต่อวันมาก
<laughs> ใช้ชีวิตวันต่อวันมากเอาจริงๆพรุ่งนี้ทำอะไรผมยังไม่รู้เลย อ๋อ SF
SF
ใช่เห็นไหมผมใช้ชีวิตวันต่อวัน ผมทำอะไรผมยังไม่รู้เลย
อะไรนะครับ ใบหวยแม่นมากจริงเหรอ
ถูกเหรอ
ยังไงถูก ฮะ อ๋อแล้วมันคือเลขอะไรนะที่ใบไปล่าสุด90แล้วก็ออก90ในรอบต่อไปแต่ไม่ใช่งวดหลัง อ๋อ ต้องทำบุญหน่อย
อะไรนะ ใบหวยบ้างไหม
นะคุณลองใบหวยที่ผมไม่เคยเห็นคุณใบหวยเลย
ไม่คือ ประเด็นคือ กลัวใบหวยแล้วเขาจะเสียตังค์ฟรี
ไปอ่า
ดังนั้นแทนที่เราใบหวยแล้วเขาไปเสียตังค์ให้ ฟรีให้รัฐบาลเขา ช็อต ช็อต ไม่แทนที่จะเอาตังค์ให้เขาเอาตังค์ให้ผมดีกว่าเออ
ขอนะครับเออตามมาไม่ผม
อยาก save อยาก save
ยัง safe กว่าไงเออแต่เราก็อยากให้ทุกคนแบบว่าร่ำรวยกันเนี่ยเราก็แค่อยากใบหวยเพราะจะไปซื้อเองด้วยก็ไม่เคยถูกเหมือนกัน
พัน ใช่ช็อตสุดๆแล้ว งวดนี้มีเลขไหมงวดยี่
งวดนี้
งวดนี้อยากได้เท่าไหร่ อยากได้เท่าไหร่30 ล้านไหม30 ล้านอ่ะ
งั้นถ้างั้นผม
ให้เลขเขาไปสิ
ใบหนึ่งสีแล้วกันเสื้อบาสผมอะ
โอ้
อะไรนะ ออกไปแล้วด้วย
ออกไปแล้ว
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็เดาอะไรไปถูกไง
เนี่ยรู้เลยใครติดหวยใครไม่ติดหวยเนี่ยเมื่อกี้ใครรีบพูดออกมาว่า14ใบไปแล้วเนี่ยแต่ว่าซื้อแล้ว แล้วไม่ถูก <laughs> ฮะ สัก98เลขจะซื้อ2เลขที่เหลือ <laughs> จะไม่ต้องไปไปอย่างนั้น <laughs>
เออ
เฮ้ยแต่วันนี้เรามีเพื่อนคนหนึ่งมาด้วยนะ มันหลบ
ตอนแรกจุงไม่กล้าออกมามันบอกว่าเฮ้ยกลัวกลัว เออ
ไม่ได้เรียกออกมาอ่ะมา say hi
เซฮายหน่อยเพื่อน
say hi ทุกคนเฉยๆ say hi ทุกคนเฉยๆ
สวัสดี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 
อะไรนะ สนุกครับผมไปเที่ยวกลับมาสนุกมาก
มีเอ้ยมีคนไปศรีสะเกษมานี่นะเป็นไง
กลับไปพักผ่อนมาแล้วก็กลับมากรุงเทพเมื่อวานนี้เลย
ได้ข่าวว่าเห็น นี่คุณภูมิใจกับการได้ล้างรถถึงขนาดต้องลง story เลยเหรอ
ผมไม่ได้ล้างรถผมเอารถไปซ่อม
อ้าว นึกว่าแบบไม่ได้ล้างรถมาหลายเดือนแล้วก็เลย
ผมเอารถไปซ่อมแบบว่ามันขูดไงก็เลยเอาไปซ่อมสักหน่อย
ถ่าย อ๋อ
ใช่
อ๋อ
คุยกับจุงด้วย
นึกว่า นึกว่าอวดรถที่ครับ
ว่าไงเพื่อน
ไม่
จริง
คือจริงๆแล้วอ่ะเอาจุงมาคือเหมือนมาเรียกคนมาดูเนี่ยแหละเหมือนเวลาเขามีแมวกวักหน้าร้านอ่ะ
เรียกอะไรนะครับ เรียกน้องจุง
เดี๋ยวลองสิ
น้องจุงครับน้องจุง น้องจุงน่ารักไหมครับ เอาน่ารักโอ
น่ารักไหมครับ
้
โอ้จริงๆวันนี้มาดูว่าแบบไอ้ด้อมแบบด้อมข้างๆเขาทำยังไงกันแบบเวลาแบบมานั่งคุยอะไรอย่างเงี้ย
เอาสักหน่อยมาสักหน่อยเอ้ยไว้พูดโทษเผื่อพูดออกไมค์ครับ
วันนี้เพื่อน Phuwin เขาใส่เสื้อกล้ามมาด้วยนะครับ
อะไรนะครับ จุงอะไรนะ จุงกวักได้ Phuwin กวักได้ไหมเขาบอกกวักได้ไหม
เออ
กวักแบบนี้เออทำหน่อยแล้ว
ไหนผู้งินอ่าฮะ เออเฮ้ย สเต็ปไม่ธรรมดามีขาด้วย
เออ step หน่อยโชว์ step
เฮ้
เออ
ย มามีตายตายแบบประชากรมามี เอ้ยเฮ้ย
เออ
มึงอย่ากระโดดเยอะเดี๋ยวมามีตายกันหมด
เออเดี๋ยวมันมีตายหมดนะ
เดี๋ยวมันไม่เหลือมามี
ใหญ่แบบพี่ตายปะ
เฮ้ย เออเมื่อกี้ไม่ใช่อะไร Phuwin บอกว่าร้อนอยากถอดจังเลยแต่ไม่กล้า โชว์หน่อยสิว่าหนูไม่เด็กแล้วนะแม่บอกว่า
เออ
บอกว่าหนูไม่เด็กแล้วนะโชว์เข้าไป ถ้าร้อนอ่ะ เดี๋ยวโชว์แล้วร้อนกว่าเดิม
คือผมไม่ใช่ดังณัฐชัยไงที่จะมาถอดแล้วก็เบ่งกล้ามให้ดูอ่ะ
ผมจะบอกอะไรให้ ตอนแรกตอนแรกดังจะมาด้วย แต่ดังตอนแรกดังจะมาด้วยแต่ว่าอยู่ดีๆก็บอกว่าตัดผมยังไม่เสร็จไม่มาแล้ว
ว้าว
อดเลยนะเพื่อนเนาะเกือบครบแล้วเนาะ
ก็แยกกันตั้งแต่1 ชั่วโมงที่แล้วแล้วก็ไปร้านทำผม ตัดผม2 ชั่วโมงยังไม่เสร็จเลย
นั่นน่ะสิไม่รู้ว่าตัดผมหรือว่าหนีกลับบ้านไปแล้ว คุณก็โทรหาสิ
โอ้ ไม่เป็นไรเขาน่าจะอยู่กับพ่อแม่
เออ
ใช่ไหม
คุณก็ทำไมไม่ไปอยู่กับพ่อแม่เขาด้วยตอนแรกอะ
อะไรนะครับ
ชอบแกล้งชอบแกล้งตลกดี ว่าไงเพื่อน
เก็บกวาดสมองที่ไร
สมองใครเอ่ย
อะไรนะครับ
สมองใครเอ่ย
ของครูเอง เออ
เลิศจริงๆอะไรจ๊ะ
สาวว่าเยอะไหมครับ เยอะใช่ไหมเป็นตุเป็นตะไหมครับ แม่เลิกเป็นตุปะตะเพื่อหนูได้ไหม ยากเนาะยากเนาะ ยาก อ๋อ
เราเดินไปหาแฟนๆทั้งนู้นหน่อยก็ได้เขาแบบว่าเผื่อเขาแบบ อืม อะไรนะ ดาราขี้ขู่เหรอ so cute ผม so handsome มาดิโทษที
เฮ้ยปอนลองเดินมาทางนี้หน่อยดิ
ทำไมเพื่อน
เดินมาเลย
ทำไมวะ
โอ้โห
มีอะไรครับ
บอกเลยนะไม่ธรรมดาคนปกติเขาเดินกันอย่างนี้ บอกพอสั่งให้มันเดินปุ๊บ
เออกูว่าคนไม่ธรรมดาน่าจะคนที่ไม่ปกติน่าจะมึงแล้วแหละเพื่อน
โอ้โห
เฮ้ยอ๋อ อะไรไงครับคุณ
Phuwin นี่มันหล่อจริงๆเนาะ
เออ
หล่อแบบปลาล่ำปลาเหลือ
เออ
หล่อแบบเหลือเฟือ
เหลือเฟือ
มึงเอาศัพท์พวกนี้มาจากไหนเนี่ย
ศึกษามาเยอะเลย
อะไรนะ
ศึกษามาเยอะ เมื่อกี้
พี่ก็ฮะ
นี้คิดสดป่ะเนี่ยไอ้กวาดพื้นแล้วก็บอกว่าเก็บกวาดอะไรไหลน่ะ
อะไรนะ อะไรนะ
อ๋อ
กูมีคลัง
มีคลังศึกษามาเยอะ
ใช่จำจดไว้
รู้เลยนะว่าติดทวิตเตอร์อะ
ฮะ
รู้เลยนะว่าติดทวิตเตอร์อะศัพท์พวกเนี้ย
ติดใจ
ฮะ
เออติดใจ
ติดใจอะไร
อะไรนะ
ดีใจแล้ว
อะไรนะ ผมไม่ติด
เนี่ยรูปดังเลยครับ
อุ้ย
เต็มเลยเลย
ด้วยอ่ะ
โทษทีครับอยู่ข้างหลังก็ได้
อะ spoil สตาร์ลิมปิกหน่อย
อ่า
มันมีอะไรให้ spoil อ่ะมันคือแข่งกีฬา <laughs> หรือจะให้ spoil ว่าใครชนะอันนั้นคือล็อกมงนะอันนั้นไม่ได้นะ หาใครเล่นบ้างเหรอ ไม่รู้ <laughs> ไม่อันนี้ไม่ได้แบบพยายามกันสปอยเลอร์ด้วยนะไม่รู้กันจริงๆอ่ะใครเล่นบ้างสตาร์ลิมปิก
พี่เปิด GMMTV ดูได้ไหมครับ มันน่าจะง่ายกว่าเยอะเลย
คือพวกผมอ่ะก็ไม่รู้จริงๆจริงๆไม่ได้โกหก แต่ มีมินิโชว์นะ
อ่า บอกเลยเฮ้ยเราห้ามเรียกว่ามินิเพราะว่าเราจับที่ Impact เว้ย
เราต้องเรียกว่า
คอนเสิร์ต
อุ้ย
เออ บอกเลยยิ่งกว่าซูเปอร์โบว์
คอนเสิร์ตเลยเหรอ อุ้ย
นี่รีฮันน่าเขาเต้นยังไงนะ อะไรนะนี่รีฮันน่าเขาเต้นแบบท้องใช่ไหม นี่เดี๋ยวปอนอุ้ม Phuwin แล้วเต้นให้ดู
อุ้มแบบนี้นะ
ฮะ
อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
แล้วจุงจะอุ้มดังแล้วเต้นได้ไหม
อุ้ย เอา อย่างนี้ดีกว่ากูอุ้มมาเยอะละ
อุ้ย
ให้เขาอุ้มกูบ้าง
อุ้ย
ฮะ
ส่วนอันนี้อุ้มกูเยอะแล้วเหมือนกัน สลับกันนะสลับกัน
เออเมื่อกี้มันก่อนเข้างานนะมีคน มีแฟนคลับ 2-3 คนเขาบอกว่า น้องจุงรู้ไหมทำไมต้องเรียกว่าน้องดัง
เซ็กซี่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 
สมาธิหายกันหมด ไม่มีสมาธิแล้ว มึงรู้ไหม
มันแค่ร้อน
กูเจอนะ กูจะบอกอะไรให้
น้อยกว่าเดิมอีกเนี่ยเหลือมาแล้ว
มึงใส่เสื้อ กับมึงไม่ใส่เสื้อมวลกล้ามเนื้อก็เท่ากัน
อะไรนะ
ยกเลยเพื่อนไหนลองยกบอลให้ดู
ถอดมันไม่ใช่เสื้อกล้ามอะสิครับทำไงนะครับมันไม่ใช่เสื้อกล้ามแล้วถอดแล้วก็ไม่พอแล้ว อ๋อแกไม่ออกอ๋อ แกไม่ออกแล้วแกไม่ออก
เออ ไหน นี่มีเด็กนักเรียนตัวนี้พ่อแม่รู้ไหมเนี่ยมาหวีดผู้ชายเนี่ย หยอกหยอกหยอกนะหยอก
เอ้ยจะมันเลิศ งอนแล้วฝั่งเนี้ยงอน
ถอดบ้างไหม
งอน
ถอดบ้างไหม
งอนอยู่
ไม่มีอะไรเห็นเพิ่งลงทวิตเตอร์ผมเคย18แล้วลงรูปถอดเสื้อ
บางอาจมาก อะไรนะ
แหมโชว์ซิกแพค
น้องปังปอนเฮ้ยเนาะ
โอเค
โชว์หน่อยเบ่งกล้าหน่อยนี่ดูไม่เด็กแล้วนะครับมาหมี เออดูไม่เด็กแล้วนะเออ
อะไรนะ ทำไมอ่ะ เอาจริง ร้อนกว่าเดิมอีกเนี่ยทุกคนแซวอย่างเงี้ย
ขอสักก้ามไหมล่ะ มีแต่คนร้อน
มึงเหลือให้กูใส่บ้างนะ
อะไรนะ
เหลือให้กูอย่างน้อยมีอะไร
เออ
ปิดบังบ้างนะ
ดีดีดีเว้ย แบบอีกนิดนึงมันมีแถวหน้าก็จะเป็นลมมาแล้วนะ อะไรนะฮะ ผมใจเย็นมากครับ
อะไรนะ ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ถ่ายยังไม่มีนะ ครับ อันนี้ผมเห็นอยู่นะในทาง TikTok อะเขา โอ้ Where you from? อ๋อ Terima
ฮัลโหลฮัลโหลรู้สึกฝั่งนี้ห่างเหินเป็นไงบ้างจ้าฝั่งนี้
kasih.
ร้อนใช่ปะ นี่ขนาดหน้าหนาวแล้วหน้าหนาว3 วันของเราเนี่ย ฮะ พรุ่งนี้ร้อนพูดจริงปะ นี่ฉันจะไม่ได้เปิดพัดลมนอนแล้วเหรอ โอ้น่าเศร้า ก็เดี๋ยวไปเอาสักครบแหละสักกัน สอบได้สิ ได้
ช่างทำผมเก่งไงช่างทำผมเก่งไง
ได้ ทำได้โอ้ส่งมา
เนาะ
แต่ละคน
ทำบ่อยๆช่างก็คือผลดี อ๋อ บอกพี่สำลีเลย
ดีนะวันนี้ได้ไปเหยียบตึกวิศวะ100 ปีเนี่ยตึกที่100 ปีไปครั้งหนึ่ง
เออเอาไปข้างบน
ได้ไปสอบบ้าง ข้างบนเป็นไงบ้างครับเหนื่อยเปล่า
ข้างบนเอาร้อนไหมจ๊ะ
เอาจริงพระข้างบนน่าจะเย็นกว่าตรงนี้
เออนั่นน่ะสิ
จ้าข้างบนเย็นไหม ฮะ ลองขึ้นมาไหม อุ้ย น่าสนใจแต่ไม่ค่อยอยากโดนด่า <laughs> แล้วคน BTS อะเป็นไงตรงนั้นอะ อันนี้คืออะไร
โอ้ มาจากชั้นนู่นเลย BTS ชั้นไหนนะหนึ่งสองสามชั้นสาม
ยังไง ตรง BTS อะเป็นไง
ครับ
พอเห็นอยู่ใช่ไหม ไม่ลงกันมาเหรอ
ใน
ไม่ลงกันมาเหรอ ฮะ เอออยู่ตรงนั้นเห็นชัดกว่า โอเคโอเค ขยี้จังแต่ละคน
อะไรนะ Terima kasih.
ครับ ไม่ผมใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ๋อไม่ โอ้โหโทรศัพท์สวยจัง รู้สึกว่าเป็นเดียวมี11 5G นะ
ใช่วิวมี 11 5G
เออสวย สวยมากเลยโอ้
นี่ โอ้ขายของเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
สุดๆอะผมไปศรีสะเกษมาผมยังเห็นเลยเนี่ย
เฮ้ยขายของเก่งขนาดนี้เขาควรจ้างเป็นพรีเซนเตอร์นะ
เออ เออก็เออนั่นน่ะสิ
เออ
เออเป็นได้กันว่าล่ะพรีเซนเตอร์อะ
เออหรือแบบจ้างต่อ
อะไรนะครับ
จ้างต่อสักแบบ6 เดือนเป็นปีหนึ่งไหม
ก็จ้างไปอีกสักแบบยาวๆก็ดีเหมือนกันนะเออโทรศัพท์ดีขนาดนี้ใครก็ต้องอยากใช้
นี่
นี่แน่
อ่ะ งั้นถ้าเราจะมา ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล อ่ะ ถ้า ผม ไอ้นะ VR เลยนะ VR V
VRQ3 เมื่อไหร่นะ
เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย VR Q3
หลังจากกลับมาจากโอซาก้าก็เอาแล้ววะ
โอ้ ไกลเหมือนกันนะเนี่ย VR Q3 อีกเดือนหน้าดูเลยอ่ะ
โอ้ยจริงปะเนี่ย
เอาก็คุณดูสิ
อ๋อแต่ผมบอกเลยนะ VR น่ะผมชอบมากเลยครับ
ทำไมชอบทำไมชอบทำไม
ผมชอบมากเลยเพราะว่าผมแบบอยากเล่นเป็นวิศวะไงผมชอบมาก
อ่า
character มันหล่อเกินอ่ะมันหล่อกว่าผมอีก เออผมเลยชอบไง เออ
หมายถึงอะไร
หมายถึง character ไง
อ่า
เออ
แล้วเป็นไง character คนที่เล่น character นั้นเขาก็หน้าเหมือนกันนะ
เออหน้าเหมือนกันนี่ก็ ตัวละครมันหล่อไง
อื
เออคนเล่นก็ต้องหล่ออยู่แล้วสิครับ
ม อื
นี่เออ
ม ชมเก่งสุดๆชมเก่งสุด
นี่แต่ผมเชื่อว่าคนน่าจะหลงรักพีมนะเพราะว่าเป็นเด็กศิลปกรรมมันรู้สึกว่าแบบ มันดูเป็นเหมือนรุ่นพี่ที่แบบว่าดูเฟี้ยวดีอ่ะเออ
มีมัดจุกมีมัดจุก
เออ จุกด้วย
อะไร <laughs> เป็นไรครับ ฝั่งนี้เป็นไร เดี๋ยวนั่นแหละก็เดี๋ยว VR ก็ เร็วๆนี้แหละอยากจะพูดวันที่แต่ว่าไม่อยากโดนด่าเท่าไหร่ก็ตามนั้นนะครับรอกันไปก่อนนะครับผม
เร็วๆเร็วๆนี้เลย
ครับ อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้ถ่าย story กันได้ไหมจ๊ะ ฮะไม่ถ่ายเหรอ อ๋อโอเคโอเคได้มาถ่าย story กันนะ เอาไหม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วสักหน่อยละ
หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ
โอ้เพลงพระเจ้าเดี๋ยว
จะถ่าย TikTok เหรอ ใครอยากถ่าย TikTok
ฮะ
ถ่าย TikTok อะไรอ่ะ
เพื่อน มึงต้องพักคอนเทนต์บ้างนะ เออเดี๋ยวดูหน้าเขาเดี๋ยวดูหน้าเขาก่อน
ลอง pitch มาก่อนจะถ่าย TikTok นี่คือจะถ่ายอะไร
ใช่ไหม
ชวนผมเต้น
เต้นเต้น
ชวนผมเต้นเพลงที่แทมิน
นี่ จากเริ่มจากฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช้นี่
เป็นเวฟ ไปฝั่งนู้น ฮะ คนไทยสามัคคี เชื่อว่า
มาดูหน้าพ่อ
ไม่คนไทยไปเรื่อย น่าใช่นะพ่อคือกงแบบ สุดๆ ไปเลยครับโอเคได้ครับทุกคนขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันนะ อีก เราเจอกันอีกอ๋อพรุ่งนี้เจอพรุ่งนี้ได้เจอพรุ่งนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับบ๊ายบาย
เจอกันนะครับทุกคนขอบคุณคนข้างบนนะครับผมทุกท่านแล้วก็คนทาง
บ๊ายบาย
BTS ด้วยนะครับ
เจอกัน
บ๊ายบายครับขอบคุณครับ ไป
เออพี่แจ็คขออย่างหนึ่งนะครับไม่ตามน้องไปแล้วเนาะเพราะว่าผู้พี่ๆเขาดูแลลำบากเมื่อกี้มีคนล้มด้วยอ่ะก็น่าจะเจ็บนะลูกเพราะฉะนั้นลากันตรงนี้นะไม่ตามน้องไปเดี๋ยวนะขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊าย
ขอบคุณนะครับกลับบ้านกันดีนะครับทุกคนขอบคุณนะคร
บายับาย
บขอบคุณนะครับ
บ๊ายบาย